สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ เริ่มแล้วนะ FC รั้ว บ้านมังกรมิเกลนะ
อ่ะเสานี้ไว้ต้นนี้ แล้วมานี่6 เมตร รถเข้าได้ รถตีโค้งนี่ได้ ใช่ใช่ ทำรั้วถาวรแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวย่านกจะเอาต้นไม้โตๆมาปลูก
ครับ
มันจะได้เป็นม่านบังร่มให้เรา
เมย์จะไปไหน
จะไปคาเฟ่ค่ะแป๊บเดียวไป้ซื้อกาแฟ
โอ
ไปก็ได้เดี๋ยวย่านกดู
แป๊บเดียว <laughs> แค่นกอยู่เวรเหรอคะ
ใช่
ไปแป๊บเดียวค่ะไปซื้อ
เข้าเวร
เอ๊ะได้ยินแว่วๆ
ยานกบอกว่าให้ปู่เข้าเวร
เข้าเวร
โอ
เลี้ยงห้ลาน
มาเข้าเวรปู่
นี่ มีคนเข้าเวรด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปซิ่งกันสักหน่อย
เข้าเวร
ขอเวลาสัก20 นาทีนะครับย่านก อ่ะ
พนักงานโบกรถ
ไปละมุนนะครับ
ค่ะ
โซฟ
เชิญค่ะ
เรียกแกร็บมา
เชิญ
เชิญ
ซี
โอ้
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเวรค่ะ
เชิญ ขอบคุณค่ะเชิญคุณปู่เข้าเวรค่ะ
เชิญคุณปู่นะครับฝากนะครับขออนุญาตฝากนะครับ ขอ20 นาทีนะครับปู่ โอ้โห ไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ FC วันนี้ก็เดี๋ยวมีทำรั้ว หน้าบ้านมังกรมิเกลนะฮะตรงนี้ก็เดี๋ยวปักเสาเข็ม
รถเอง
นี่ แต่ว่าน้องเมย์บอกว่าอยากจะเพิ่มพลัง
กินกาแฟ
<laughs> กินกาแฟ อ่ะนี่ร้านละมุนเค้กนะฮะอยู่ใกล้บ้านนี่เอง
ไป
ถึงละ
เข้าร้านกันค่ะ
กี่นาทีเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยถึงนาทีด้วยเหรอ ถึงไหม3 นาที
ไม่ถึงแค่ครึ่งนาที ก็มาถึงแล้วนะเมื่อกี้ไม่สั่งอะไร
ลาเต้กับเค้กหนึ่ง
ลาเต้กับเค้ก
จริงๆว่าเมย์จะขี่มา กะว่าจะมาคนเดียวนะคะกะว่าจะกินแค่แก้วเดียวแล้วก็กลับไปกินที่บ้านเพราะว่าไปเฝ้าลูก ทีนี้ย่าโนบอกว่าอย่าเข้าเวรให้ก็เลย
ย่านกได้ยินเอ๊ะ
ย่าโน
จะไปไหน
ย่าโนบอกว่าอย่าเข้าเวรให้กับปู่ก็เลยนั่งทานเค้กที่นี่
<laughs> ก็เป็นร้านเค้กที่อยู่ใกล้บ้านนะ FC ใกล้บ้านคือ
ชื่อร้านละมุนนะคะ
บางคนอาจจะสงสัยว่าที่ที่เราอยู่เนี่ย บริเวณสภาพโดยรอบเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็คืออยากจะให้เห็นว่า
ใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีเอง
มีร้านอาหารเอ้ย
นี่อย่างลืมถ่ายรูป
นี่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 
เมย์เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยถ่ายรูปก่อนกินข้าว
นี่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  โอ้ เป็นกล้วย
บานอฟฟี่ เน่งหัน เดี๋ยวหนูประกอบร่างใหม่
สีเหมือนกับเสื้อเมย์เลย
เออ ย่านกบอกว่า ไม่แน่ใจว่าย่านกจะทำไหมแต่ย่านกเหมือนเปรยๆว่า เดี๋ยวจะทำติดกระจกข้างหน้าตรงสำนักงานนะคะตรงเรือนรับรองมังกรมิเกลข้างหน้าเหมือนประมาณว่า
เรือนรับรองมังกรมิเกล
ถ้าใครทำงานเสร็จอะก็คืออยู่ในห้องกระจกแล้วก็เลี้ยงหลานไป
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลานไปใครไปทำงานก็ไปแล้วก็กลับมาเฮ้ยเลี้ยงหลานใครไปทำงานก็กลับไปแล้วก็กลับมาเลี้ยง
เป็นศูนย์เลี้ยงหลาน
สุดเลี้ยงหลาน
ไม่ใช่สำนักงานหรอกเป็นศูนย์เลี้ยงหลาน เป็นไงโอเคไหม
รู้สึกว่าพอรู้สึกว่าพอกาแฟมันแตะลิ้นอะมันหายง่วงเลย
หรอ
มันเร็วขนาดนั้นหรือเปล่า
คอยดูนะฮะว่าคาเฟ่นี้เนี่ยอยู่ไกลจาก บ้าน เรือนรับรองมังกรมิเกล ไกลแค่ไหนนะฮะเผื่อว่ามีใครที่อยากจะจอง2ล็อกข้างหน้าหรือว่า บ้าน จัดสรรของแม่นก ก็จะได้รู้นะว่าที่นี่เนี่ย มีร้านกาแฟอร่อยๆใกล้ๆด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมเรียกรถแท็กซี่ก่อน มาหรือยังเนาะ แท็กซี่ มีบริการแท็กซี่ด้วยนะฮะ FC ที่นี่ ใกล้ๆแท็กซี่มาแล้วแดน
ขึ้นรถเลยพี่
โอ้โห ไปเรือนรับรองมังกรมิเกลครับ
เชิญค่ะ
เท่าไหร่พี่
20ค่ะตัว
20 บาทแพงไปไหมอ่ะ ขับไม่ถึงนาทีเลยอ่ะ
โอ้ยค่าไฟแพงเดี๋ยวนี้นะค่าไฟแพง
ฮะแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ค่าไฟแพง
ก็เนี่ยนะ FC ก็ลองนับดูว่าจากร้านกาแฟไปถึงเรือนรับรองมังกรมิเกลเนี่ยไกลแค่ไหนนะฮะ ในซอยนี้เนี่ย ของกินเพียบนะฮะ FC เซเว่นก็อยู่ใกล้ ปากซอยก็เป็น ในเมืองแล้ว มี FC ส่งข้อความเข้ามาถามนะว่า
ไป
จากจุดนี้เนี่ยไปที่ วัดพระใหญ่ วัดของ หลวงพ่อใหญ่นะฮะ พระพุทธชินราชไกลไหม ก็อยากจะบอกว่า ใช้เวลาแค่ แม่ปิดแต่หน่อยได้ไหม
ไม่ได้บีบแต่รถข้างหลังมาจะบอกว่าเลี้ยวขวา
ใช้เวลาแค่10 นาทีนะฮะเดินทางแค่10 นาที ถึงแล้ว นี่ถึงแล้วนะฮะ
เห็นคุณรถแล้วก็ขับ
ปู่ กับย่ากำลังดูอยู่นะฮะนี่ รถจอดแล้วก็มีใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีนะฮะ จากคาเฟ่มาที่นี่
มาเลยครับมาเลยเลยเหยียบให้แล้ว
นี่
มาเลยครับมาเลย
ทีมช่างกำลังทำรั้วนะฮะ นี่นะฮะ FC เริ่มแล้ว เริ่มทำรั้วแล้วนะฮะ
3 เมตร
3 เมตรเจาะทีใช่ไหมครับย่านก
3 เมตรต่อหนึ่งเสาหนึ่งต้น
3 เมตรต่อเสาหนึ่งต้นเสารั้วหนึ่งต้น
ใช่
พี่หนึ่งเขาหันมา
ตรงนี้จะได้ไว้เป็นที่ปลูกผักน้องเมย์
ครับน้องเมย์พูดอยู่ว่าอยากจะปลูกผัก
เนี่ย 2 เมตรยาวตลอดแนว
ยาวเลย
2 เมตรยาว20 เมตร
ตอนนี้ย่านกกำลังเริ่ม วัดระยะนะฮะก็เสารั้วนี่จะเป็นเสารั้วแบบว่าเสารั้วแบบสำเร็จนะฮะก็คือเหมือนกับว่าเขาจะมาส่งวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ เราเทคานเสร็จแล้ว แล้วก็ทำเป็นปูน โผล่ขึ้นมา ให้ได้ระยะ แล้วพอเขาส่ง รั้วมาเนี่ย เราก็ยึดกับคานก็จะเป็นเสารั้วสำเร็จน่าจะเป็นเสารั้วเป็นลักษณะเป็นเหล็กนะฮะความสูงก็จะประมาณ2 เมตร2 เมตร 50ประมาณนี้
เขาจะโตขึ้นมา ตอนแรกมาอยู่ตรงนี้
ยาเนาะ โอ
เจอต้นมะละก้อ ก็เลยต้องหลบเข้ามาเพื่อ
เก็บมะละกอไว้
เอามะละกอไว้
ครับ
<laughs> กว่าเขาจะโตได้ <laughs> สงสารเขา อย่างน้อยก็ยังมีความร่มเย็นของเขา
ครับ
แล้วก็มีคนก็มาเก็บใบไปต้มเป็นยาด้วย
อ๋อ
แม่ ย่าของลิมาเขาเก็บประจำค่ะ
ครับ
เขารักษาโรคมะเร็งค่ะ เขาเอาใบไปต้มกินค่ะ
กินได้
ค่ะมาเก็บประจำค่ะ ขีดนู้นฮะ ขีดนู้น ขีดนี้ไม่ใช่เหรอ ขีดนี้รั้ว6 เมตร อืม ดิ่งอยู่งี้งุ้นเดินเตะเต้น เห็นไปด้วยได้เลย
เอารถเข็นลงมาถึง
ก็กันเห็นไป จะไปปลูก อย่าลืมทำตะแกรงขยะนะ เริ่มล้นหมด แต่งให้เขา
ยานกทำอะไรครับผม
ตัดแต่งใบกล้วย อันนี้เป็นกล้วยสุโขทัยหนึ่งที่ญาติทิพย์ให้มาค่ะ
โอ้
เขาเนี่ยน้องเน่งเขาแทงหน่อแล้วค่ะเนี่ย
ครับหน่อใหม่ใช่ไหมครับ
หน่อใหม่ค่ะเนี่ยอันนี้ต้นเดิมเขาญาติทิพย์ให้มา5 ต้นค่ะเนี่ย เขาแตกแล้ว
เราตัดตัวนี้เราไปปลูกเพิ่มได้ไหมครับนายกหรือว่า
ขุดเอานี้ไปปลูกได้
อ๋อ
แต่ว่าเอาไว้หน้าฝน ถ้าตอนนี้เขาไม่ไหวแล้วเขาแล้งเขาร้อน
มันมีมะละกอด้วยย่านก
ออกลูกแล้วค่ะ
นี่เพิ่งสังเกตเห็น
<laughs> แล้วก็
งั้นชวนย่าทิพย์ตามสักวัน
ใช่แล้วครับ
<laughs> คิดถึงย่าทิพย์แล้วเนี่ย <laughs> ใบเขาหักก็เลยแต่งเขา ให้เป็นปุ๋ยไป เดี๋ยวอีกหน่อยจะเอาโหระพากะเพราแมงลักมาปลูกให้น้องเมย์ไว้ทำกับข้าว
พริกก็มีระยะย่านกมีพริกแล้ว
เนี่ยค่ะ มีพริก
โอ
มะเขือ้
ย
มะเขือ
เมื่อกี้น้องเมย์ผัดกะเพราแล้วลืมเอาพริกมาด้วย
นี่ไงกะเพราก็อยู่
ก็ลืมเอา <laughs> ผัดกะเพราก็มี ลืมเช็ค
นี่ จ้ะ เนี่ยค่ะต้นนี้เขางามมาก
ครบเลย มะละกอพริก
มะเขือ
มะเขือ
โหระพากะเพรา
โหระพากะเพราเลย โอ้รดน้ำหน่อยก็เขียวแล้วนะเนี่ย
มา ใช่ค่ะ มากล้วยไข่
มะเขือ ครับผม
กล้วยมาส่งค่ะ
มาแล้ว โอ้
เอากล้วยมาค่ะ
อืม
กล้วยมาส่ง
บำรุงท่านประธาน
บำรุงท่านประธาน
ขอบคุณท่านประธาน
บำรุงท่านประธาน
ขอบคุณคร
เชิญข้างัในเลยค่ะ
บ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมันยกเอง